นี่ปลาทูนะครับของขึ้นชื่อนะครับอันนี้ต้องบอกว่าปลาทูมันยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับสี่ตัว
นี่ ยี่สิบบาทโอ้ถูกมาก
ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ
ถูกจริงแพ็กเกจน่ารักด้วย
นะ อ่า
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องฮักแพง
ั บ
Channel อีกเช่นเคยนะวันนี้ พอดีเมื่อกี้เลื่อนเล่น Facebook ไปเลื่อนไปเจอพี่กบพี่ที่ห้องเย็นขายอะไรนะ
อาหารทะเล
อาหาร แห้งใช่ไหม
อาหารทะเลแห้ง
ถุงถุงเล็กๆน่ากำลังน่ากิน
ถูกน่ารักเลย
ใช่ถุงละ
ซาบาท
ถุงละกี่บาท
ซาบาท ยี่สิบบาท
อืม เห็นมีหลายอย่างอยู่ใช่ไหม
เออเดี๋ยวขึ้นรูปให้เบิ่งครับ แกเฮ็ดเอ่อแกเฮ็ดงานประจำอยู่เนาะ
ใช่
อันนี้น่าจะเป็นอาชีพเสริมเพิ่น เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหน้าร้านครับว่ามีหยังแหน่ ตอนนี้ก็อ่า บรรยากาศกำลังดีเลยเดี๋ยวพาไปเบิ่งไป
ไปไปดูกัน
ไปอ่าตอนนี้ก็มาถึงร้านแล้วนะครับร้านพี่กบ อาหารแห้งทะเลโคลนนะครับสมุทรสาคร ทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวให้ดูเอ่อ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ อ่ะพี่อยู่ไหนอยู่ตรงนี้ปะไปอยู่นี่ อ่าเจอกับพี่กบนะครับ
อ่ะ สวัสดีครับ เนาะสวัสดีแฟนคลับทีม งานนะครับฮักฮักแหง Channel ด้วยนะฮะช่องอ่าฮักแหง
ฮักแพงพี่ ฮักแพงฮักแพง
ฮักแพงอ๋อฮักแพง Channel ด้วยนะครับวันนี้ให้เกียรติมาที่ร้านอาหารแห้งทะเลโคลนสมุทรสาครของเรานะครับวันนี้ทุกอย่างยี่สิบบาทราคานี้จริงๆนะครับแล้วแพ็คตามน้ำหนักแน่นอนนะครับสินค้ามีหลากหลายนะครับลองดูได้นะครับ
ครับ พี่มีอะไรบ้างครับ
เริ่มต้นก่อนนะครับเริ่มต้นที่เราเอาโปรโปรเล็กๆเลยอันนี้นะฮะสิบห้าบาทก็มีครับคือสิบห้าบาทเนี่ยเราจะไม่ได้
โอ้สิบห้าบาทเองเหรอ
จะไม่ได้แพ็คแบบแพ็กเกจอย่างนี้ไม่ซีนนะครับแต่ว่าใส่ถุงมาประมาณนี้เลยครับมีหลากหลายนะครับอย่างนี้นะสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับ
อืม อืม
ดูฮะเต็มๆนะครับมีหมึกก็มีนะครับอันนี้ชุดนี้สิบห้าบาทไปเลย
สิบห้าบาท
นะครับ ราคานี้จับต้องได้นะครับ ในส่วนของของกินของเล่นนะครับอันนี้ก็มีนะครับหมึกหยองหมึกหิมะนะครับมีให้เลือกอันนี้กินแกะกินได้เลยนะครับรวมถึงปลากรอบนะครับ
อืม
ปลากรอบนี่ก็แกะทานเล่นได้เลยนะครับทานได้เลย
กับแก้มได้เลยเนาะ
ครับผมนี่ปลาทูนะครับของขึ้นชื่อนะครับอันนี้ต้องบอกว่าปลาทูมันยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับสี่ตัว
นี่ ยี่สิบบาทโอ้ถูกมาก
ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ
ถูกจริงแพ็กเกจน่ารักด้วย
นะ อ่า
อ่าต่อไป
รวมไปถึงอันนี้แพ็กเกจสุดๆเลยสิบบาทพอ
สิบบาทสิบบาทก็มาครับสิบบาท
สิบบาท นี่กุ้งแห้งกุ้งนี่แบ่งเล็กๆน้อยๆมาจัดให้หมดนะครับจัดให้หมด
โอ้ อ่าต่อไป
อ่ารวมไปถึงนะครับอันนี้ก็จะมาเป็นของทะเลแห้งแล้วนะครับอันนี้จะเป็นปลากิมสัวไม่โรย
ตรงนี้ตรงนี้ อืม
นะครับปลากิมสัวไม่โรยงานะครับก็ยี่สิบบาทอันนี้ปลาช่อนทะเล นะแพ็กเกจนะครับ สูญญากาศอย่างดีนะครับไม่ต้องห่วงนะครับสูญญากาศอย่างดีนะครับปลาจินจังปลาเล็ก นะครับอันนี้ก็ยี่สิบบาทเหมือนกัน อ่าปลาทูแดงปลาทูหวานแดงนะครับนี่ก็ ยี่สิบบาทปลากระเบนวงนะครับแพ็กเกจอย่างนี้เลยนะครับ สองวงนะครับใหญ่ๆไปเลย สินค้าขายดีเลยอันนี้หมึกกระตอย
หมึกกระตอย
นะครับอันนี้หมึกกระตอยของเราก็ยี่สิบบาทนะครับ แพ็กเกจอย่างดีนะครับสุญญากาศอย่างดีอันนี้หมึกไดนะครับห้า
ดูดู อืม
สี่ตัวนะครับสี่ตัวใหญ่ๆเลยนะครับสี่ตัวใหญ่เลย นะ อ่า รวมไปถึงมีกุนเชียง
กุนเชียงก็มีนะครับ
นะครับ หมูฝอย ยี่สิบบาทหมดทุกอย่างนะครับยี่สิบบาทหมดทุกอย่างนะ รวมไปถึงไม้งาอย่างนี้นะครับก็ยี่สิบบาท เหมาเหมาไปเลยแพ็คมัดหนึ่งเลยนะครับยี่สิบบาทนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับร้านของเรานะครับต้องบอกว่าเราเพิ่งจะ ทำได้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์แล้วแต่เชื่อเหลือเกินว่านะครับด้วยยุคเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับยี่สิบบาทราคาจับต้องได้แวะเวียนกันมาได้รวมไปถึงนะครับช่องทางติดต่อผมนะครับก็ สามารถติดต่อได้ทาง Facebook นะครับกบศักดิ์มหาชัยนะครับง่ายๆเลยกบศักดิ์มหาชัย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นให้เนาะ
อ่ากบศักดิ์มหาชัยเบอร์โทรครับศูนย์
ว่าอ่า
เก้า ห้า ห้า สาม ศูนย์ สอง สาม เก้า สามนะครับช่องทางติดต่อหรือโทรมานะครับได้เลย
อันนี้เป็นอาชีพเสริมใช่ไหมพี่
นะครับ อาชีพเสริมครับอาชีพเสริมปกติแล้วทำงานเป็นอ่าบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเหมือนกันนะครับทำเกี่ยวกับของอาหารที่นี่แหละ
ครับ ครับครับครับ
นะครับก็เลยมีช่องทางที่ว่าจะให้ลูกค้าทุกท่านนะครับได้กินของถูกๆนะครับก็ฝากร้านเราไว้ด้วยนะครับ
อืมครับ
มีอะไรเสริมไหมฮะมีโนจะได้มีเสริมไหม
<laughs> มือใหม่แล้วยังพี่
นะ อ่า
นี่นี่นี่ช็อปแล้วช็อปอ่า
โอเคนะครับฝากติด ยังไงก็ฝากติดตามช่อง
อ่าฮักแพง
ฮักแพง Channel ด้วยนะครับเชื่อเหลือเกินว่าเดี๋ยวหลายๆท่านก็จะไปทั่วสมุทรสาครนะครับเรื่องอาหารการกินอะไรที่ถูกก็ไปฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านขอบคุณครับ
อ่า ครับครับ ครับ ครับผม อันนี้แพทก็เริ่มช็อปแล้ว
อ่าชอบเลยฮะ
เอาอะไรบ้างแพท
เอาอันนี้กับปลาหวาน
อ่า
เธอเอาไหม
นี่
อ่า
ค่ะ ลูกค้าเข้าเรื่อยๆนะครับ <coughs> เดี๋ยวให้ดู อ่าพี่ พี่ขายขายเอ่อ ตรงนี้ตรงเนี้ยพิกัดพิกัด
อ๋อพิกัดนะซอยอู่ปรีชานะครับข้าง
อ่า
เลยติด พี เอ็ม หมูกระทะนะครับซอยอู่ปรีชาทะลุฟอโต้ชิโน่ได้นะครับติด
อ่า อ่า
มองเห็น พี เอ็ม หมูกระทะก็คือเจอเลย
เวลาไหนพี่ เวลาไหนบ้าง
ขายเวลาบ่ายสามถึงสองทุ่มนะครับบ่ายสามถึงสองทุ่มของทุกวัน
อ๋อ ทุกวันเนาะ
ครับผมบ่ายสองสองทุ่มถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดวันไหนนะครับที่ไม่มาขายคือว่าของเราหมดเราต้องสั่งวันต่อวันแพ็ควันต่อวันถ้าแพ็คไม่พอเราถึงจะมาขายนะครับถ้าเราหยุดคือหมายว่าของเราเราของเราแพ็คทุกวันสดใหม่ทุกวัน
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเค ครับ โอเคครับ
ครับ
การส่งไหมคะ
ส่งครับมีการส่งแต่ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับบอกไว้ก่อนไม่มีเก็บเงินปลายทางเราโอนก่อน
<laughs> โอน โอนก่อน โอเคครับพี่
เชื่อใจลูกค้าพ่อค้าได้เลย
อ่า
มีเพจไหมคะเพจ
เพจกบสั่งหายังไม่มีเพจนะยังไม่ได้สร้างเพจนะครับ
ยังไม่เพจอ่า เดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกันช่องทางติดต่อครับครับครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากฮักแพง Channel นะครับ
ครับ นี่ครับ ลูกค้า <laughs> อ่า เดี๋ยวให้ดูวิว
อะไรจ้า
ให้ดูวิวอะ ซอยอู่ปีชานะ เลยเอ่อพีเอ็มหมูกระทะมา เดี๋ยวแพทกำลังช็อปอยู่
ยี่สิบทุกอย่างเลยครับพี่ดูได้นะแล้ว
<laughs> นี่
เธอเอาไหม
เอา
เธอเอาอะไร
เอาไปสักห้าห้าเอา
เอาเน้นไปก่อนนะ
ครับขอบคุณมากขอบคุณมากที่ตา
อ่าไป โอเค มีจัดส่งต่างจังหวัดไหมพี่
มีจัดส่งจากจังหวัดนะครับไม่ว่ากี่แพ็คนะครับต่างจังหวัดทั่วไทยนะครับขนส่งเอกชนนะครับ กี่ร้อยแพ็คก็แล้วแต่นะครับเราคิดค่าส่งแค่ห้าสิบบาทนะครับที่เหลือทางร้านบริหารจัดการให้หมดนะครับทางร้านออกให้นะครับ
มีเลทส่งต่างจังหวัดไหมพี่
อ๋อมีครับเรทส่งจังหวัดนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าสั่งจากร้านเราห้าสิบแพ็คนะครับ เราคิดแค่สิบเจ็ดบาทนะครับ แล้วค่าขนส่งกี่แพ็คก็แล้วแต่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ
อ๋อ มีเก็บเงินปลายทางไหมพี่
ไม่มีครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับเราโอนมาเราจัดส่งแน่นอน
อ๋อ
การตีชื่อนี้คุณภาพแน่นอนครับ ตรวจสอบได้แน่นอนนะครับ
คุณภาพ อ่าโอเค
มีตรวจสอบได้ครับผม
การันตีครับ
ครับการันตีชื่อนี้กบศักดิ์มหาชัยไม่ต้องห่วงครับชื่อนี้การันตีแน่นอน
ครับโอเค โอเคขอบคุณมากครับพี่
นะครับผม ขอบคุณครับ
ครับ